ฮัลโหลสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาไทยมานาพี่น้อง มาให้มานา อัน มาเฮ็ดอันนี้พร้อมพี่น้อง มันเอาหยังเป็นไอ้ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยอัน อันเถียงนาเพิ่นไฟไหม้นี่ละหมอนพี่น้องหมอนเพิ่นก็ฝากมาพร้อมเทิงของข่อย นี่ล่ะพี่น้องก็เลยอั่นมาเอากกพร้อม แม่ข่อยกำลังตัดกก จักหน่อยข่อยสิเอาไปให้เพิ่นอันเถียงนาใกล้ๆกันล่ะเฮียนใกล้ๆกันล่ะพี่น้อง เป็นเฮียนของเพิ่นบ่แม่นเถียงนาข่อยเว้าผิด เพิ่นมาอยู่อันนี้ เลิกบ่แม่ น้ำไหลระวังอีกระปิงเด้อ ระวังอีกระปิงตอด อีนอ ของเจ้าเด้อ นี่ล่ะพี่น้องมองไฟไหม้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเหลือแต่ซากพี่น้อง ก็เลยเอาหมอนเอาหยังมาให้เพิ่นพี่น้อง เอาเงินมาทานพร้อมพี่น้องนี่ล่ะกองบุญเพิ่นหมอนอีหยังอยู่นี่ล่ะพี่น้อง